สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้พรก็จะมาเล่าประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะเอ่อผ่าตัดครั้งแรกจ้ะก็เยอรมันเนาะจ้ะเนาะ เป็นการผ่าตัดครั้งแรกจ้ะ ก็จะตื่นเต้นหน่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จะตื่นเต้นหน่อยเนาะจ้ะเนาะพรก็จะมาเอ่อเล่าประสบการณ์ก่อนไปผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดเนาะจ้ะเนาะว่าเอ่อต้องเตรียมอะไรด้วยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนไปผ่าตัด พรก็จะมีเอกสารเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ จากเอ่อหมอเนาะจ้ะเนาะ มาให้พรจ้ะเนาะ เป็นเอกสารการนัดผ่าตัดเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะถามอะไรว่าจะว่าเรามีโรคประจำตัวไหมมีอะไรไหมเนาะจ้ะเนาะเป็นเอ่อภูมิแพ้ไหมแพ้เอ่อยาแพ้อะไรไหมเนาะจ้ะเนาะ ก็จะถามประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะถ้ามีแล้วก็จะคือตอบว่าใช่ไม่ใช่เนาะจ้ะเนาะ พรจะไม่ให้ดูเยอะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีใบนัดเนาะจ้ะเนาะใบนัดหมอจ้ะเนาะนี่จ้ะ พรมีนัดตอนสิบโมงเนาะจ้ะเนาะ ก็จะตื่นเต้นหน่อยเนาะจ้ะเนาะจะกลัวๆหน่อยเพราะว่าพรเพิ่งผ่าตัดครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวหลังจากผ่าตัดแล้วพรก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้พรก็รอเวลาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเอ่อ รอพี่สาว แฟนมารับเนาะจ้ะเนาะ จะไปกับพี่สาวแฟนจ้ะวันนี้ให้เขาไปส่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าลูกสาวเขาก็ทำงานจ้ะ แฟนเขาก็ไปเอ่อประชุมเนาะจ้ะเนาะต่างจังหวัดจ้ะ ปอนก็ต้องไปกับพี่สาวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแหละจ้ะหลังผ่าตัดเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ใหญ่มากหรอกจ้ะเนาะก็ผ่าแบบผ่าไม่ใหญ่มากหรอกจ้ะ พรไม่รู้ว่าเขาจะให้ยา ตัวไหนเนาะจ้ะเนาะให้ยาให้ยาแบบไหนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังผ่าตัดดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ โอเค มาต่อกันเนาะจ้ะทุกคน ก็หลังจากที่ พร เตรียมเอกสาร เสร็จเนาะจ้ะเนาะก็พี่สาวแว่แน่ก็มารับจ้ะพี่สาวแฟนมารับตอนเก้าโมงครึ่งเนาะจ้ะเนาะก็พากันออกจากบ้านจ้ะไปถึงเอ่อเก้าโมงสามสิบห้าเนาะจ้ะเนาะพรก็ขึ้นไปข้างบนไปยื่นเอกสารเนาะจ้ะเนาะ ยื่นเอกสารเราหมอก็ให้ไปรอในห้องเอ่อ ห้องนั่งรอผู้ป่วยคนป่วยเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นประมาณเก้าโมงเก้าโมงห้าสิบแล้วจ้ะหมอก็เรียกเข้าห้องผ่าตัดเนาะจ้ะเนาะเข้าห้องผ่าตัดก็นอนรอจ้ะบนเตียงเนาะจ้ะเนาะ แล้วหมอก็เข้ามาจ้ะก็ มาเอ่อ เตรียมจะฉีดยาเนาะจ้ะเอาแบบ เอาปากกาเมจิเนาะจ้ะเนาะมาวงจ้ะ คือมาทำเป็นวงตรงที่จะผ่าเนาะจ้ะเนาะ หมอเขาก็จะทำวงแบบวงรีก็วงใหญ่อยู่จ้ะก็เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเนาะวงใหญ่อยู่ เนาะจ้ะเนาะ ก็ฉีดยาเนาะจ้ะเนาะฉีดยารอบวงเนาะจ้ะเนาะพอรู้สึกได้ว่าเอ่อคุณหมอฉีดยาฉีดยารอบวงเนาะจ้ะเนาะรู้สึกได้จะเจ็บเนาะจ้ะเนาะจะเจ็บตอนฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ คือจะเจ็บอยู่จ้ะเพราะว่า ฉีดรอบเนาะจ้ะเนาะฉีดรอบวงจ้ะ พอ สักพักหนึ่งฉีดยาเสร็จสักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็หมอก็ทำการ เอ่อผ่าตัดเนาะจ้ะเนาะก็เอาผ้าเอาอะไรมาคลุมเนาะจ้ะเนาะคลุมคลุมตรงที่เอ่อตรงที่จะผ่าเนาะจ้ะเนาะก็คลุม เหมือนกันการผ่าตัดทั่วไปละจ้ะเนาะจ้ะเนาะ แต่ของพรนี่คือผ่าข้างนอกเนาะจ้ะเนาะไม่ต้องงดอาหารไม่ต้องอะไรเลยเนาะจ้ะเนาะคือคือก็ปกติจ้ะผ่าผ่าแบบข้างนอกเนาะจ้ะเนาะพอรู้สึกได้เนาะจ้ะเนาะพอรู้สึกได้ว่าเอ่อ หมอจะใช้มีดเนาะจ้ะเนาะใช้มีด กรีดเนาะจ้ะเนาะ กรีดกรีดคือกรีดรอบวงอะผ่านั่นแหละจ้ะก็คือผ่านั่นแหละจ้ะเนาะเราก็จะได้ยินเสียงกรรไกรเนาะจ้ะเนาะกรรไกรตัดเนาะจ้ะเนาะตัดจ้ะ แล้วตอนเย็บจ้ะจ้ะตอนเย็บพรก็รู้สึกได้ว่าเย็บหลายเข็มจ้ะ คือหลายเข็มมากเนาะจ้ะเนาะเย็บนานเนาะจ้ะเนาะเย็บนานอยู่จ้ะ เนาะ ก็ได้ยินพอเย็บก็ได้ยินแต่เสียงกรรไกรตัดแก๊ก เนาะจ้ะเนาะพอเย็บอีกก็จังกรรไกรตัดแก๊กเนาะจ้ะเนาะก็จะจะได้ยินเนาะจ้ะเนาะจะได้ยินความรู้สึกนะจ๊ะจะได้ยินเนาะจ้ะเนาะจะได้ยิน แต่ก็คือรู้สึกได้แต่ก็ไม่เจ็บเนาะจ้ะเนาะ คือไม่เจ็บจ้ะแต่เอ่อพรจะกลัวตอนที่เอ่อหมดฤทธิ์ยาแล้วเนาะจ้ะเนาะคือจะเริ่มปวดจ้ะ คือจะเจ็บเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะก็ครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะของการผ่าตัดจ้ะครั้งแรกครั้งแรกจริงๆก็เยอรมันเนาะจ้ะเนาะผ่าตัดครั้งแรกจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน เนาะจ้ะเนาะพรก็จะเป็นคนตื่นๆกลัวๆเนาะจ้ะเนาะ ยิ่งแบบนี้ยิ่งตื่นจ้ะ แต่ทำแล้วก็รู้สึกโล่งเนาะจ้ะเนาะเราจะได้รู้ไงว่าเออ เออมันเป็นเออเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะก็ รอละจ้ะรอผลเนาะจ้ะเนาะรอผลเอ่อเอาไปตรวจห้องแลบเนาะจ้ะเนาะว่าเอ่อก้อนเนื้อก้อนนี้จะเป็นเอ่อเนื้อร้ายไหมเนาะจ้ะเนาะ ก็รอจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อร้ายเนาะจ้ะเนาะพรก็จะได้ผ่าอีกจ้ะ เพราะว่าพรมีอยู่สี่จุดเนาะจ้ะเนาะสี่จุดจ้ะเขาก็จะเป็นก้อนก้อนดำๆเนาะจ้ะเนาะ แบบน้ำตาลจ้ะเขาจะเป็นนูนๆเนาะจ้ะเนาะนูนๆขึ้นมาจ้ะเขาจะเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะแต่ก็จะไม่บางก้อนจะไม่ใหญ่มากเนาะจ้ะเนาะแต่บางก้อนก็จะใหญ่จ้ะ จะมีเหลืออีกเหลืออีกสามจุดเนาะจ้ะเนาะผ่าไปแล้วจุดหนึ่งจ้ะเนาะ ก็จะเหลืออีกสามจุดจ้ะก็รอเนาะจ้ะเนาะรอ แล้ววันพุธนี่เอ่อพรก็มีนัดอีกเนาะจ้ะเนาะ มีนัดไปตรวจเอ่อ ไปตรวจเอ่อ แผลที่ผ่าเนาะจ้ะเนาะ วันพุธนี่แหละจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเอ่อจะปวดปวดเนาะจ้ะเนาะจะปวดปวดแล้วปวดหัวด้วยจ้ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะปวดหัวรู้สึกปวดหัวมึนๆนะจ๊ะมึนหัวเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะถ้าเยอรมันพรไม่รู้นะจ๊ะเนาะว่าเอ่อ ผ่าตัดของคนเยอรมันจะแบบถ้าผ่าตัดใหญ่คือเขาจะต้องให้ยาสลบไหมเนาะจ๊ะเนาะพรไม่รู้เนาะจ๊ะเนาะแต่ของพรคือฉีดเหมือนฉีดยาชาเหรอจ๊ะคือไม่ให้รู้สึกอะไรเนาะจ๊ะเนาะไม่ให้รู้สึกอะไรไม่ให้รู้สึกเจ็บเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ สำหรับของพรเนาะจ๊ะเนาะก็จะประมาณนี้ แต่เอ่อ ถ้าผ่าตัดใหญ่พรว่าเขาก็ต้องให้แบบให้งดอาหารคือให้ไปรอ คือให้ไปรอนอนรอ เอ่อการผ่าตัดเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องจ้ะคือเรามีนัดแล้วก็ไปรอผ่าได้เลยเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าภายในไม่ได้ผ่าข้างในเนาะจ๊ะเนาะของพรคือผ่าผ่าข้างนอกจ้ะตรงหน้าท้องนี่เนาะจ๊ะเนาะ ตรงหน้าท้องข้างข้างซ้ายนี่เนาะจ๊ะเนาะ ก็เหลืออีกข้างบนนี่จ้ะข้างบนอีกเนาะจ๊ะเนาะ ข้างบนอีกเอ่อสองจุดเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะก็เหลืออยู่สามจ้ะสามจุดเนาะจ๊ะเนาะถ้าได้ผ่าเนาะจ๊ะเนาะ ก็ภาวนาจ้ะภาวนาขออย่าให้แบบเป็นเนื้อร้ายเนาะจ๊ะเนาะ พรภาวนาจ้ะพรจะได้ไม่ต้องผ่าอีกเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ ส่วนมากพรจะมีปัญหาจ้ะพรจะมีปัญหาเรื่องนี่แหละจ้ะแบบ ผิวแบบเอ่อ จะเกี่ยวกับเป็นเนื้อเป็นก้อนเนื้อเป็นอะไรแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จะจะมีปัญหาจ้ะเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะพยายามตรวจตลอดเนาะจ๊ะเนาะพยายามไปหาหมอตลอดจ้ะเนาะจ๊ะเนาะก็รักษาเป็นขั้นตอนไปเนาะจ๊ะเนาะ ก็ยังโชคดีเนาะจ๊ะเนาะพร ก็ยังโชคดีจ้ะที่คือไม่เป็นอะไรมากเนาะจ๊ะเนาะเราก็ เราก็พยายามรักษาตามที่หมอหมอบอกเนาะจ๊ะเนาะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเอ่อวัน วันพุธนี้ก็ไปตรวจ ตรวจเอ่อแผลที่เย็บเนาะจ๊ะเนาะตรวจแผลที่เย็บอีกรอบนึงเนาะจ๊ะเนาะโอเคทุกคนพรก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดเอ่อผ่าตัดของพรครั้งแรกที่เยอรมันเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน สำหรับของพรพรก็ว่ามันคือไม่ใหญ่มากเนาะจ๊ะเนาะ ก็ใช้การผ่าตัดประมาณเอ่อสี่สิบนาทีจ้ะเบ็ดเสร็จเนาะจ๊ะเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ได้ยินแต่เสียงมีดเสียงกรรไกรเสียง คือเสียงแต๊กแต๊กมันตัดตัดเนื้อออกไปนะจ๊ะเนาะเหมือนตัดแบบตัดออกไปผ่าออกไปนะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเนาะพรพอรู้สึกได้แบบนี้จ้ะคือก็รู้สึกได้แบบนี้เนาะจ๊ะเนาะว่าเออหมอเขาทำแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ ก็ได้ยินก็ได้ยินก็รู้สึกได้เนาะจ๊ะเนาะ แต่ตรงที่ตัดก็ไม่รู้สึกอะไรเนาะจ๊ะเนาะแต่ก็หูเราก็ได้ยินเนาะจ๊ะเนาะหูคือมีความมีความเอ่อได้ยินมีความรู้สึกเนาะจ๊ะเนาะว่าว่าคุณหมอเขาทำแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ แต่ตอนเย็บล่ะจ๊ะตอนเย็บคือหลายเข็มมาก <laughs> หลายเข็มมากจ้ะหลายเข็มมากเนาะจ๊ะเนาะ ก็อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ก็คิดว่าหลายเข็มเนาะจ๊ะเนาะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะที่ตัดออกไปเนาะจ๊ะเนาะก็วงก็จะใหญ่อยู่เนาะจ๊ะเนาะ ก็นี่แหละจ้ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเนาะก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดครั้งแรกเนาะจ๊ะเนาะของพรก็เยอรมันเนาะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆเอ่อกำลังใจเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะจ๊ะเนาะเอ่อ พรก็ฝากเนาะจ๊ะเนาะฝากเอ่อกด ไลค์กด Subscribe ให้พรด้วยเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณมากจ้าสวัสดีเนาะจ๊ะเนาะ